สับปากหวานเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับนี่ค่ะ กระเป๋า Sephora Beauty Feels Like เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดทีละอย่างเลยว่าในนี้หวานได้อะไรมาบ้าง อย่างแรกเป็นลิปบาล์ม trio เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะว่าจะสวยงามแค่ไหน มีสามสีเลย นี่แต่เราต้องมีอย่างนี้ก่อนนะคะแพ็คแบ็กกาดเขามีความสวยงามตรงนี้ดูสิแท่งนิดเดียวเองอ่ะอ๋อมันเป็นสีอ่อนๆแบบนี้ก็สวยดีนะ อันนี้เป็นลิปมันไม่มีสี คุณผู้หญิงคงชอบเนอะเวลาได้ลิปเล็กๆเนี่ยเธอนึกออกไหมกระเป๋าผู้หญิงสมัยนี้นับวันก็เหลือเท่านี้ล่าสุดเห็นของคุณชมพู่อันเท่านี้ อันต่อไป
กลางวันหรือกลางคืน
กลางคืนกลางวันร้อนนะไม่ชอบโดนแดด คือโดนแดดแล้วมันปวดหัวมันมันไม่สบายตัวแต่กลางคืนยังไงก็รู้อยู่แล้วว่าอยู่ในห้องแอร์อยู่ใน safe zone ของเราแล้วก็แบบทำอะไรก็ได้สบายใจ
ไม่ชอบไปผับอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่งจะหัดไปเมื่อไม่นานมานี้เอง เพราะว่าแบบสมัยเด็กๆแรดมาเยอะไง แล้วก็พักยาวแล้วเนี่ยเพิ่งจะกลับไปแรดใหม่ ต่อไปเป็น Express or Coffee Scrub ค่ะ เชื่อมาเมื่อก่อนก็ไม่เคยขัดตัวเหมือนกัน แต่สุดท้ายเรามารู้จริง ๆ ว่าไอ้ตัวที่ทำให้ผิวเราดีจริงๆมันคือการสครับ เพราะถ้าเราสครับสิ่งสกปรกหรือ dead cell ออกไปแล้ว เวลาเราทาโลชั่นหรืออะไรเงี้ย มันก็ซึมผิว จริง ๆ สาวๆ ต้องรู้จักสครับตัวนะ เพราะว่าเวลาชายหนุ่มเดินเคียงข้างแล้วมาถูเนี่ยตัวสากเป็นกลากยังไม่ได้นะคะเราต้องตัวลื่นเป็นปลาสวายตลอดเวลาเหมือนเงือกอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะตัวเราอย่างเงี้ยผู้ชายเขาจะได้อยากจับ
กระเป๋าหรือรองเท้า
กระเป๋ารองเท้าว่าเป็นคนมีกรรมมาก หาไซส์รองเท้ายากมากเนื่องจากสรีระและชาติกำเนิดเกิดพันธุ์ของเราเนี่ยเรายังเป็นแบบนะฮะ อยู่ต่อให้เราเปลี่ยนแปลงอะไรไปก็ตามอ่ะแต่สรีระของเท้ามันไม่เล็กไปด้วยอ่ะเข้าใจป่ะกระเป๋าคือมันซื้อได้ตลอดรองเท้ามันไซส์อย่างงี้งี้งี้มันยากบางทีไซส์แบรนด์นี้เป็นแบบนี้เราใส่ได้ไปแบรนด์นี้ไม่ได้ วันนี้เราใส่สี่สิบสองพรุ่งนี้กูไปใส่สี่สิบห้าแล้วงงมากแบบอีกกูเป็นคังคกเลยกันบวมเข้าบวมออกอ่ะต่อไปอันนี้ อันนี้คือเลิศมาก คืออันนี้เขาบอกว่ามันจะเป็นแผ่นเช็ดซึ่งในเนี้ยจะมีทั้งหมด สามสิบ แผ่น ซึ่งต้องใช้ต่อเนื่องทั้งหมด สามสิบ วันก็คือ หนึ่ง เดือนนั่นเอง เขาบอกว่าสมมติเราล้างหน้าเสร็จใช่ไหมคะทำความสะอาดผิวทุกอย่างเสร็จสรรพปุ๊บ ให้ใช้หมายเลขหนึ่งก่อน เป็นสครับด้วยเป็น exfoliate ก็คือเป็นแบบขัดๆ มันจะเป็นแบบเป็นกระดาษแบบนี้ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าให้เอาหมายเลขหนึ่งเนี่ยเช็ดให้ทั่วหน้าไปเลย ซึ่งมันจะมีความแบบเหมือนแบบขัดๆนิดนึงอ่ะ หลังจากนั้นเขาบอกให้ใช้หมายเลขสองตาม ซึ่งหมายเลขสองเนี่ยเขาบอกว่าเป็น anti aging ด้วย ความเป็นผสมแบบพวกสกินแคร์เล็กๆ เช็ดเข้าไปต่อเลยทันทีปุ๊บเนี่ยมันก็ใช้ความชุ่มชื้นกับผิว แล้วก็บอกจะช่วยในเรื่องความกระจ่างใสด้วยนะคะ ชื่อเขาเลยด็อกเตอร์เดนิสกลอส Alpha Beta Peeling Quotidian Formulate Intense ชื่อยากไปอีกเนาะ
ญี่ปุ่นหรือเกาหลี
เกาหลีเท่านั้นค่ะ ไม่ชอบญี่ปุ่นเลย
นี่ไม่ได้หมายถึงผู้ชาย นะอันนี้หมายถึงทั่วไป
ญี่ปุ่นเนี่ยเนื่องจากหวานกินปลาปูกุ้งหอยเลยไม่เป็นเลยซูชิพวกนี้ซึ่งไม่สามารถแดกได้เลยสักอย่างเกาหลีอย่างเงี้ยเราผ่านชีวิตการทำศัลยกรรมอย่างหนักหน่วงที่นู่นมาถูกไหมฮะอาหารการกินก็กินง่ายแท็กซี่ก็เรียกง่ายเครื่องสำอางก็มีให้ซื้อเยอะมากและที่สำคัญคือหวานว่าผู้ชายเกาหลีอ่ะวกกลับมาผู้ชายวะ การ grooming ของเขาหรือการแบบ styling ของเขามันดูแบบเออดีอ่ะดีอ่ะทำไมอ่ะ
แล้วทำไมต้อง lee min ho
lee min ho เป็นผู้ชายที่แบบมันคือใช่จริงๆอ่ะ หวานนะไม่เคยดูซีรีส์เลยหวานมาดู อี Legend of the Blue Sea เรื่องแรกแล้วหวานก็รู้สึกว่าเออทำไมเขาหล่อจังเลยอ่ะรักดีแล้วเวลาดูซีรีส์เขาหวานว่าเขาน่ารักดีอ่ะไม่รู้แต่คนอื่นอาจจะไม่ค่อยชอบนะแต่หวานก็หวานชอบของหวานแบบเนี้ยแล้วก็ จะชอบคนเดียวแล้วจะไม่ดูซีรีส์เรื่องของใครแหละเพราะว่าเหนื่อยเหนื่อยในการตามตุลานี้เขาก็จะถ่ายละกลางปีหน้าเราก็จะได้ดูแล้วก็กลับไปบ้าเขากันอีกรอบหนึ่งตอนนั้นอย่างหนักหน่วง อ่ะต่อมานี้ค่ะ Beauty Blender ของรักของหวาน Beauty Blender เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเหมือนแบบมันช่วยทำให้ moisture เอยรองพื้นหรือแบบพวกครีมปัดแก้มเนี่ยมันติดทนดีแล้วก็แบบเวลาทาอะไรพวกเนี้ยแล้วหน้ามันเนียนดีอ่ะเดี๋ยวคอมเมนต์นะคะสาวๆ
Facebook Instagram
Instagram Facebook ยัง add เพื่อนไม่ค่อยเป็นเลย แต่ส่วน Instagram อ่ะหวานว่ามันก็เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดสำหรับยุคนี้แล้วอ่ะหวังว่าคนที่ชอบเผือกอย่างเราๆอย่างเงี้ยจะชอบดู story เออมันจะแบบเห็นตลอดเวลามึงทำอะไรอะไรถ้าเบื่อเป็นยุค บี บี ก็คือแบบ status อะนึกออกปะ ทัน บี บี กันไหมอะ อ่ะต่อมาเป็นเซตนี้ดีกว่าค่ะแชมพูกับครีมนวดซึ่งอันเนี้ยน่าลองมากเลยเพราะเป็น Coconut Milk Anti Frizz Shampoo เป็นกลิ่นมะพร้าวมันน่าจะรสมากเดี๋ยวจะกลับไปลองใช้ขอบคุณนะคะอ่ะ กุชชี่ แต่หวานว่าแบรนด์ที่เหมาะกับหวานสุดๆแล้วหวานชอบสุดๆคือ Miu Miu เรารู้สึกว่าเวลาเขา display หรือในร้านเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยหวานว่า Miu Miu เขาทำน่ารักอะไม่รู้สิกุชชี่ก็ดีกุชชี่ก็ร้อนแรงรุนแรงดี Prada เขาก็ดีของเขาแต่ว่า
ต่างหูเป็นเพชรลงมายาวๆแล้วมีเพชรอีกเม็ดนึงเป็นรูปดาวรูป
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งหวานว่า Miu Miu เขาน่ารักหวานก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นสาว Miu Miu อ่ะต่ออ่ะอันนี้จะเป็น face oil ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็โด่งดังมากจริงๆ glow เนี่ยเขาช่วยในเรื่องของการกระจ่างใสทำให้ผิวขาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่สำคัญคือเวลามันลง oil ไปแล้วอะมันซึมไปแล้วมันก็แบบหายไปเลยอะหลายๆคนคงน่าจะชอบคุณผู้หญิงอาจจะรู้สึกว่าหน้าร้อนใช้ได้หรอจริงไม่เกี่ยวเลยค่ะหน้าเราอะมันแห้งอยู่แล้วมันดูดบับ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 เดี๋ยวมันก็ซึมเข้าไปหมดต้องลองค่ะสาวๆต้องลองเราต้องไม่หยุดนะคะเราต้องพัฒนากันต่อเนื่อง
แต่งหน้าหรือแต่งตัว
ถ้าตอบว่าแต่งหน้าคือหมายถึงว่าเสื้อผ้าไม่ต้องใส่หรอ
ไม่ต้องสวยก็ได้แต่หน้าเขาสวย
อ๋อหวานแต่งตัว หวานแค่รู้สึกว่าหน้าเราอาจจะทำมาดีแล้วไงเราอาจจะทำมาดีแล้วไงนึกออกปะเราผ่านในด้านของการแพทย์วิวัฒนาการการแพทย์มาเยอะแล้ว แล้วก็ใส่เสื้อผ้าให้ดีนิดนึงเวลาเจอผู้สุดท้ายแล้วอะชะนีตอนตื่นเช้ามาหน้ามันก็เท่ากันแหละวะถูกป้ามันก็ไม่มีอะไรทารองพื้นนอนไงการทำศัลยกรรมจะช่วยชีวิตคุณได้มากค่ะคุณผู้หญิงบินไปค่ะเดี๋ยวพาไปอ่ะต่อไปค่ะเป็นแป้งฝุ่นของ Cover เอฟ เอ็กซ์ แป้งฝุ่นก็คือแป้งฝุ่นน่ะแล้วก็ถ้าสมมติเนี่ยอย่างเงี้ยเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็อาจจะพกพาไว้ในรถได้เพราะว่าหวานว่าการเติมแป้งฝุ่นระหว่างวันหวานว่ามันดีกว่าตอนเติมแป้งแข็งอะ
ชาบูหรือปิ้งย่าง
ชาบูเป็นสาวกชาบูอาจจะดูแลและสุขภาพนะคะแต่ไม่ใช่ปิ้งย่างบางทีแบบ
เหม็น
ไม่เคย concern เรื่องนั้นไม่เคย concern แบบสมมตินี้สระผมแล้วจะไปกินปิ้งย่างกินได้จะกินชาบูกินได้แต่ว่าหวานเป็นคนชอบแบบซดน้ำอ่ะเป็นคนกินอะไรก็ได้แต่แบบขอมีน้ำซดแต่ถ้าสมมติว่าแบบเป็นปิ้งย่างล้วนๆอย่างเงี้ยมันฝืดคออ่ะก็เลยชอบชาบูมากกว่าอ่ะต่อไปอันนี้ค่ะโด่งดังมาก Supergoop ว่าว่าเขาเป็นกันแดดที่ดีจริงๆไม่เหนียวแล้วก็เป็นกันแดดที่ไม่ได้ทำให้หน้าคุณขาวอ่ะมันไม่ได้ทำให้หน้าคุณลอยขาวทาได้แบบทั้งหน้าแล้วก็ตัวในหลอดเดียวกันเลยอ่ะเขาแน่นอนมากอันเนี้ยเลิศมากแล้วก็แบบคนแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ <coughs> ตอนนี้อะไรก็ได้อะไรก็ได้แต่หวานน่ะไม่เคยคบผู้ชายโตกว่าเลยอ่ะก็ไม่รู้ว่าถ้าคบเด็กแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าคบคนแก่แล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะคบคนแก่เราก็อาจจะเป็นเมียน้อยเหรอ <laughs> เราจะเป็นยืนหนึ่งเป็นเลยาหรือเปล่าแต่หวานนะชอบดูแลชอบแจ่นน่ะเป็นไหมชะนีต้องเป็นน่ะเวลาเจอเสื้อตัวนี้อุ้ยน่ารักถ้าเขาใส่ต้องต้องน่ารักแน่เลยกางเกงตัวนี้ถ้าเขาใส่ต้องน่ารักแน่อีดอกซื้อทุกอย่างผู้ชายไม่ได้เรียกร้องเลยคุณผู้ชายพูดถูกไหมเมียเป็นอย่างนี้ปะเออเห็นปะแล้วผู้ชายแล้วผู้ชายขอร้องปะเปล่าแต่เขาซื้อให้โอเคปะ อ้ายไอ้หรือว่าผู้ชายเขาคิดอย่างนี้ว่าฟรีก็เอา
อยากโดนดูแลไง
ไม่คือหวานแค่รู้สึกว่าการโดนดูแลเขาอาจจะดูแลเราในส่วนของด้านความรู้สึกไงแต่หวานว่าชะนีลอยทั้งร้อยอะถ้ามีแฟนหรือแบบมีคนที่เราชอบอะว่าชะนีทั่วประเทศทั่วโลกพร้อมทุกอย่างเคลียร์บัตรเครดิตเคลียร์บัตรเดบิตทำทุกอย่างหรือแบบทำอะไรอยู่จ้าคิดถึงแค่นี้ชะนีฟินปะตายถูกปะชะนีก็พร้อมลงไปแล้วจะเอาอะไรอะจ้าต้องการอะไรเติมเงินเท่าไหร่เดี๋ยวโอนบัตรโอนไปเลยเพราะฉันเด็กกว่าหรือแก่กว่าไม่มีความสำคัญเลยแต่ยังไม่เคยเลี้ยงผู้ชายนะเป็นสิ่งเดียวที่ไม่อยากโดนแล้วก็ไม่ขอให้มีในชีวิตเพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าต้องมีผู้ชายแล้วแบบต้องเลี้ยงแบบเลี้ยงเหมือนที่ผู้หญิงเลี้ยงผู้ชายจริงๆอ่ะอีดอกกูจะบ่นไปเท่าไหร่อ่ะพอรู้ตัวว่าแบบไปแล้วไปหนักมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ชอบผู้ชายขี้หึงเธอต้องกลับบ้านถึงสองทุ่มนะถึงบ้านปุ๊บเธอต้องโทรหาฉันนะรู้สึกดีมาก
เธอห้ามออกไปไหนวันนี้วันเสาร์เธอห้ามออกไปไหนเธออยู่ที่นี่เลยนะเดี๋ยวฉันจะกลับมาเจอเธอที่นี่
อยู่บ้านไปเลยไม่มีอะไร
เธอต้องออกมาตอนนี้เลยนะเธอต้องถึงภายใน
รู้สึกสวยมาก ใครขี้หึงมาชอบหวานได้หวานชอบ เหมือนแบบใส่กรงเอาไว้เลยอ่ะถูกต้องมาก อ่ะจบเรื่องใส่ค่าไปละอายบาบ้าบอม Moisturizer Cream Hydrate ของ Tarte คือ Tarte เนี่ยเครื่องสำอางเขาก็แน่นอนอยู่แล้วนะดีอยู่มือเดียว อ่ะกลิ่นดี สำหรับ hydrate ก็คือสำหรับคนผิวแห้งอะเนาะไปลองไปลองกันก่อนเพราะว่าสกินแคร์บางทีมันต้องลองว่าแพ้ไม่ไม่แพ้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันต่อมานะคะอันนี้เป็น body cream เพราะว่าหลังจากที่เราขัดด้วยน้องกาแฟตัวนี้แล้วเราก็ต้องทาผิวด้วยอ่ะกลิ่นก็เทือกๆเดียวกันอะกาแฟกาแฟเบาๆซึ่งคิดดูสิถ้าเราอาบน้ำหอมๆไม่ว่าเด็กกว่าหรือแก่กว่าเราก็ต้องเสร็จถูกไหมฮะเขาก็ต้องอยากลิ้มลองในตัวเราเพราะว่าตัวเราหอมเหลือเกินอ่ะ
ชาไข่มุกหรือกาแฟ
ไม่ทั้งสองเลยกาแฟเนี่ยกินไม่เป็นอยู่แล้วแต่เริ่มต้นแต่ชาไข่มุกเนี่ยเพิ่งปณิธานกับตัวเองตั้งแต่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาว่าจะหยุดชาไข่มุกแล้วเพราะว่าแบบคือมันขึ้นเร็วจริงๆอ่ะมันแบบมันทวีคูณเร็วจริงๆอ่ะแต่มีบ้างสมมติว่ามีร้านอะไรเปิดใหม่มาลองแต่ว่าก็จะดูดแบบนิดนึงแต่ไม่กินไข่มุกอ่ะดูดนิดนึงแล้วก็พอละให้รู้ว่าอ๋อถ้าเขาพูดถึงร้านนี้อ๋อเออกูเคยกินแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ Soothing Cleanser Cream ก็คงจะเป็นเป็นครีมเช็ดเครื่องสำอางอะไรแบบเนี้ยก็ต้องลองดูเพราะพวกนี้เราเราก็ใช้อยู่แล้วไงใช้ทุกวันอยู่แล้วถูกป่ะสาวๆต้องใช้ทุกวันส่วนอันนี้ก็เป็นมาสคาร่าหนาของ Too Faced Volume เก้าสิบเจ็ด ดำเข้าไปเลยหนึ่งร้อยแปดสิบ Wearing Long Wearing อีกเก้าสิบเก้า Long Lasting อีกเก้าสิบห้าก็คือล้างไม่หลุดอะ
ตำไทยส้มตำปลาร้า
ถ้าลองเลือกสองอันคือส้มตำไทยเพราะกินปลาร้าไม่เป็นแต่ถ้าให้เลือกได้ไปกินอย่างอื่นว่ะก็ไม่กินส้มตำเลย
โอ้ส้มตำมาก
แต่มีอยู่ครั้งนึงตลกมากไปทำเล็บที่ร้านพี่หนูแหม่มเสร็จปุ๊บพี่ไฮอาภาพรมาข้างๆนั่งอยู่โต๊ะข้างๆกันพี่ไฮก็สั่งส้มตำมากิน หวานนั่งมองพี่ไฮอ่ะกินส้มตำอ่ะแล้วหลังจากนั้นอ่ะหวานกินส้มตำสามวันติดกันเลยแล้วหวานก็คิดได้ว่ากูกูไม่ได้ชอบนี่หว่ากูกินทำไมวะต่อมาค่ะเป็นซีล่า Beauty Boss Lip Gloss ลิปกลอสสีแดงแบบสีแดงขยี้ใจมากเลยอ่ะ แดงตื่นเลยนะคะนี้ชนะมากต่อมาก็เป็นอันนี้เลยที่หวานหยิบขึ้นมายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่หวานชอบมาก Nudestix อันนี้เป็นบรัชหวานเคยได้ไปแล้วด้านหนึ่งก็เป็นแปรงด้านหนึ่งก็เป็นปัดแก้มอ๋อแต่อันนี้เป็นสีอมส้ม
ชอบหุ่นผอมหรือหุ่นกล้ามโต
ไม่ชอบกล้ามปูเลยอะแต่ก็ไม่ใช่ผอมเป็นโปลิโอให้กูมานั่งเลี้ยงอีกนะไม่เอานะทำไมวกเข้ามาเรื่องผู้ชายบ่อยจังเลยอะบุผู้ชายกล้ามปูดูน่ากลัวถ้าเราโดนมันต่อยเราต้องตายอะนึกออกป่ะเอาแบบพอดีพอดีได้ไหมแต่หวานชอบผู้ชายมีกล้ามที่แขนนิดหน่อยนะแต่ไม่ใช่มีเพื่อให้มาซ้อมนะคะแต่หวานชอบผู้ชายที่คอด้วยชอบผู้ชายที่คอด้วย ไม่รู้เป็นไรอ่ะชอบมองคอผู้ชาย ไม่ต้องมีกล้ามที่คอก็ได้ดอกเป็นเป็นฝอยฟอกหรือเปล่า คือผู้ชายผู้หญิงบางคนอาจจะชอบก้นผู้ชายใช่ป่ะชอบมองก้นผู้ชายชอบความบึกบึนอะไรเงี้ยชอบดูคอผู้ชายอ่ะ ไม่รู้ว่าหวานโรคจิตอ่ะ หวานว่าคอผู้ชายมันดูแบบ ว้ายไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่ารู้สึกว่าแบบผู้ชายคอสวยๆมันมีอะไม่รู้โรคจิตเปล่าอ่ะอันนี้อันนี้ Cover เอฟ เอ็กซ์ อันนี้สวยมากเมื่อกี้เห็นเปิดมาแล้วเป็นลมไปเลยอ่ะด้านหนึ่งเป็น blush on เนื้อ matte ด้านหนึ่งเป็นไฮไลท์อ่ะสวยมากแบบ สวยแบบชนะไปหมดเลยอ่ะ อันนี้เดี๋ยวต้องโดนในเร็ววัน ส่วนนี้เป็น Becca Becca ก็รู้อยู่แล้วค่ะเรื่อง highlighter เขายืนหนึ่งมากซึ่งอันนี้จะเป็นแบบครีมให้เป็น lip gloss แล้วก็มีไฮไลท์ สาวผิวสีต้องชอบแน่ๆเลยแบบเนี้ยอ่ะคำถามสุดท้าย
อยากโสดหรืออยากมีคู่
เวลาที่หวานเห็นคนแบบเพศที่สามหรือเพศทางเลือกแบบเนี้ยมีคู่อย่างรัศมีแขอย่างเงี้ยโอ้หวานเห็นแล้วหวานก็ประทับใจนะว่าแบบเออเขาโชคดีจังเลยหรือแบบคนรอบข้างเราที่เขามีเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเขาเขาคงโชคดีแล้วก็อวยพรว่าแบบขอให้เขารักกันนานๆอะไรเงี้ยเพราะว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีแบบนี้แล้วเรารู้เลยว่าความสุขมันคืออะไรความทุกข์มันคืออะไรแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะการอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้แย่เสมอไปมันก็มีความสุขได้ในแบบฉบับของมันอะไรก็ได้แหละความรักเป็นสิ่งสวยงามถ้าวันหนึ่งมันเป็นวันของหวานหวานจะพามาให้ทุกคนรู้จักนะคะ อ่ะก่อนจากกันนะคะอย่าลืมนะคะว่าต้องกด subscribe กดกระดิ่งกด follow ไอ จี หวานค่ะแล้วก็อย่าลืมว่าผู้หญิงเราอย่าหยุดสวยนะคะเพราะว่าความสวยจะทำให้เราเป็นอมตะแล้วก็จะมีทุกอย่างนำพาให้เราเป็นสิ่งที่ดีเราต้องสวยก่อนเพื่อเราต้องเอาชนะ ชะนีด้วยกันแล้วก็ชนะใจเหล่าผู้ชายต่างๆเราด้วยนะคะอย่าลืมนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย